ครับก็ตัวนี้จะเป็นตัวที่ตัวสุดท้ายของ ASCE เนาะ1989 ทีนี้ ต่อจากยุคนี้เนี่ยมันจะมียุคหนึ่งที่เข้ามาแทรกก็คือเป็น Strength Era นะครับเป็นยุคของ Strength นะซึ่งปีแรกที่ออกมาตรฐานนี่ก็คือ 1986 นะครับเป็น LRC ตัวแรกที่ออกมานะครับเดี๋ยวผมมาพูดเรื่องนี้อีกทีนะครับแต่จะเห็นว่ามีการไขว้กัน พอออก LRC มาเนี่ยก็ยังออก ASCE ฉบับสุดท้ายมาทิ้งทีนึงก่อน นะเสร็จแล้วก็หายไปแล้วสุดท้ายก็จะเป็น develop ไปตัวนี้ครับมาตรฐาน LRC แทนนะครับนี่คือไอเดียของ ASCE ไอ้โทษทีของ AISC นะครับ ทีนี้ไอตัวนะครับอันนี้ก็ภาพรวมเนาะจะเห็นว่าจำนวนหน้าเนี่ยก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆเนาะค่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วก็เริ่มมี commentary ด้วยนะครับนะ commentary นี่ก็หลายๆคนก็คงพอทราบดีนะครับว่าที่จริง commentary ถ้าเกิดเราอ่านในมาตรฐานเนี่ยมาตรฐานจะเป็นภาษากึ่งๆจะเรียกกฎหมายก็นิดนึงแล้วกันนะครับแต่ว่าบางทีอาจจะอ่านไม่เข้าใจก็เรียกว่าจุดประสงค์หรือเจตนารมณ์ประมาณนั้นนะครับเขาก็เลยจะบรรยายเพิ่มเติมนะครับในตัว commentary เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราอ่านตัวมาตรฐานเนี่ยไม่เข้าใจเอ๊ะทำไมต้องใช้สมการนี้ล่ะก็แนะนำว่าควรจะอ่าน commentary ควบคู่กันด้วยนะครับนะ ตัว ของ ที่จริงแล้วของวสทเราเนี่ยก็ยังไม่ได้มีการจัดทำตัว commentary นะครับเราเน้นตัวแค่ ตัวมาตรฐานตัวหลักนะครับเพราะว่า commentary นี่ก็อีกเยอะเหมือนกันนะครับจะค่อนข้างเนี่ยจำนวนหน้าพอๆกันเลยนะครับสังเกตนะครับจำนวนหน้าพอๆกับตัวสเปคเลยนะครับ จำนวนกรรมการก็เพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็ใช้พอสมควรแล้วก็เรื่องงบประมาณนี้ก็แน่นอนเต็มที่นะครับเขามีงบ เยอะมากทำมาตรฐานตัวหนึ่งเนี่ยเขาวางแผนเป็นหลายปีเลยนะครับหลัก 5-6 ปีแล้วก็ทำงบนี่ประมาณแบบเป็นหลักเป็นเกือบพันล้านอะไรประมาณนี้นะครับทำมาตรฐานตัวหนึ่งแล้วเขาก็ทำงาน research เยอะมากนะครับส่งไปที่มหาลัยต่างๆที่จะทำ research ด้านต่างๆนะครับจนกระทั่งเป็นสมการเป็นอะไรออกมานะครับ ก็ ถือว่าเป็นงานหนักนะครับ ก็สำหรับตัวอันนี้ภาพรวมนิดนึงแล้วกันนะครับจะเห็นว่าเอ๊ะแล้วปรับอะไรบ้างล่ะถ้าเกิดเอาแบบให้เห็นแบบ เขาเรียกอะไรเห็นชัดๆเลยเนี่ยนะก็อาจจะลองไปดูที่สมการก็ได้ครับสมการ ของกำลังของเสาเนี่ยครับเป็นตัวหนึ่งในตัวสำคัญนะครับของงานโยธาโครงสร้างนะครับ ก็คือว่า เขาปรับ column curve ครับเขาเรียก column curve เนาะ เป็นกำลังของเสาที่ความชะลูดต่างกันนะครับยิ่งชะลูดมากก็ไปทางขวานะครับความชะลูดนี่ก็ขึ้นอยู่ความยาวหารด้วย ก็คืออัตราส่วนของความยาวต่อหน้าตัดแล้วกันประมาณนี้แล้วกันนะครับ radius gyration สำหรับแนวตั้งนี่ก็คือกำลังหารด้วย U นะครับ ถ้าเกิด1ก็คือเท่ากับ U ใช่ไหมอันนี้ก็ต้องมีการลดทอนลงมานิดหนึ่งนะครับในปีก่อนๆเนี่ยเขาจะใช้กราฟนี้อ่ะ1936ก็ประมาณนี้ครับ นะพอ1961ก็เป็นเส้นสีน้ำเงินต่อดอทนี้ นะครับ ปี 2010 ซึ่งจะ เท่ากับปี 2016 นะครับ หรือปีล่าสุดเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นเส้นสีดำ จะเห็นว่าขนาดปีใหม่ๆเนี่ยนะครับ ยังปรับอยู่เลยนะ ยังปรับเป็นตัวนี้อยู่เลย แต่ว่าเขาอาจจะปรับมาตั้งแต่ 19ถ้าเกิดไม่ผิดเนี่ย 19886 ก็เริ่มปรับแล้วนะครับนะ แต่ว่าก็ในแง่ของ ASC กับ RFE ก็มีประเด็นที่แตกต่างกันพอสมควรนะ ก็จะเห็นว่าที่จริงถ้าเกิดสังเกตจะมีการปรับเนี่ยจะเยอะในช่วงพวกนี้ครับ ถ้าเกิดแบบ ให้เน้นๆนะครับ ก็คือช่วงตัวเขาเรียก inelastic buckling เนี่ย ของเสาเนี่ยมันมีเขาเรียกว่าความไม่แน่นอนเยอะนะครับ มันมีความ เขาเรียกว่าอะไรครับ มันมีความไม่สมบูรณ์หรือความ หลาย ๆ ประเด็นนะครับ เข้ามาเกี่ยวข้องพอสมควรในด้านนี้ทำให้กำลังมัน vary เยอะนะครับ โอเคครับ แล้วก็แม้กระทั่งหน้าตัดนะครับ การดัดการอะไรเงี้ยรอบแกนหลักแกนรองก็มีผลนะครับ เพราะฉะนั้นหรือหน้าตัดตัว I ตัว วงกลมตัวสี่เหลี่ยมก็มีผลนะครับ มันไม่ใช่ว่าทุกหน้าตัดใช้สมการเดียวที่จริงแล้วก็ไม่เป๊ะนะครับ แต่ว่าแน่นอน ในการใช้งานเพื่อให้วิศวกรทั่วโลกใช้ได้เนี่ยเขาก็ต้อง simplify ลงมาให้แบบ ให้มัน safe size ใช้กันได้ทุกอย่างนะแต่ถ้าเกิดเอาจริงๆเนี่ยถ้าเกิดใครเข้าใจงานวิจัยเนี่ยจะรู้ว่า มันไม่เหมือนกันเลยครับนะกำลังของแต่ละหน้าตัดอะไรอย่างเงี้ยครับ มันมีผลหลายๆอย่างนะครับ ก็สำหรับส่วนตัวคานนะครับทำนองเดียวกันนะครับ ตัวคานเองเนี่ยก็จะมี เขาเรียกว่าเวลาเราพอตเนี่ยก็พอตตัวเขาเรียกว่า laterally unbraced length เนาะก็คือเป็นการค้ำยันด้านข้างนะครับ สมมติเรามีคานตัวหนึ่งเนี่ยมันก็มีอะไรที่มาจับด้านข้างไม่ให้มันบิด นะครับคือถ้าเกิดคานมันไม่บิดเนี่ยมันลงกดแล้วมันลงตรงๆเนี่ยกำลังมันก็อาจจะค่อนข้างสูงนะครับ อาจจะถึงตัว material failure ได้เลยถึงว่าเป็น nominal จุด ก็เรียกว่า allowable นะครับ yield ได้เลยนะครับ แต่ว่า ในความเป็นจริงแล้ว ถ้าเกิดไม่มีการค้ำเพียงพอมันก็อาจจะมีการโก่งดอดด้านข้างนะครับ หรือ lateral torsional buckling นั่นเองนะครับ ก็นะครับถ้าเกิดมีการ brace ที่มันน้อยนะครับ ก็ไปด้านขวานะครับ ค่อยๆความยาวของ unbraced length เนี่ยเยอะขึ้น แล้วก็ด้านแนวตั้งนี่ก็คือเป็นกำลังของเป็นหน่วยแรงนะ FB นะเป็นหน่วยแรง bending นะครับ เทียบกับ FI ก็จะเห็นว่าแต่ละปีก็มีการปรับไปเรื่อยเหมือนกันนะสังเกตไหมครับ จะไปปรับไปเรื่อยเลย แล้วก็จะปรับเยอะๆในช่วงพวก inelastic LTB เหมือนกันนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็จะเห็นว่าคือประเด็นอยากจะโชว์ให้เห็นว่า เราอยู่ในขั้นตอนของการวิจัยเสมอนะครับ คือแต่ว่าในงานวิจัยเนี่ย ปัจจุบันได้ดีที่สุดยังไง แล้วก็มาใช้ก่อนประมาณนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นอย่ามองว่า ทุกอย่างมันเรียบร้อยแล้วนะครับ เราใช้สมการจากมาตรฐานตัวไหนมันก็ถูกหมด ก็อย่างที่เห็นนะครับ ถ้าเกิดเราไปใช้มาตรฐาน 1963 เนี่ยปุ๊บเนี่ยคนละเรื่องกับ 1923 หรือ 1969 อะไรอย่างนี้เลยใช่ไหมครับมันเพราะฉะนั้นเอาจริง ๆ แล้วนะให้ผมแนะนำก็คือว่าควรจะใช้ตัวที่ใหม่ที่สุด นะครับไม่ คือที่จริงแล้วไม่ได้แนะนำด้วยซ้ำไปนะครับ ถ้าเกิดเอาเป็นตามของอเมริกันเองเนี่ย เวลาเขาออกมาตรฐานตัวหนึ่งออกมาเนี่ยเขาจะบอกว่าอย่างนี้ครับเขาจะบอกว่าเป็นการ supersede มาตรฐานตัวเก่า ทั้งหมดเลย supersede หมายความว่าก็คือเป็นการทับนะครับ ตัวเก่าเนี่ยเหมือนกับใช้ไม่ได้ ถ้าเกิดให้พูดแบบตามหลักคำพูดเลยนะครับ ก็จะบอกว่าคือใช้ไม่ได้แล้วนะครับ นะแต่เราบางทีเรายังไปใช้บ้างนะก็อันนี้ก็ ถ้าเกิดผมแนะนำก็คือไม่ควรจะใช้ตัวใหม่แล้วกัน ประมาณนี้แล้วกันนะครับ โอเคนะครับ ทีนี้ถามว่าทำไมต้องมีการปรับด้วยนะครับ motivation นะแรงผลักดันในการปรับเปลี่ยนหรือเปลี่ยนแปลงเนี่ยนะครับ ก็มันมีทั้งสองด้านนะครับ ทั้งด้านเกี่ยวกับตัว industry หรืออุตสาหกรรมเอง ด้านการเขาเรียกว่าในการทำงานจริงเองนะครับ การก่อสร้างอะไรต่างๆเองเนี่ย หรือแม้กระทั่งด้านเกี่ยวกับงานวิจัยการศึกษานะครับ ทั้งสองด้านเนี่ยแหละ นะครับ ด้าน industry ก็คือแน่นอนมันเป็นความต้องการของการใช้งานเนาะก็คือเช่น composite design เงี้ยครับ การออกแบบ การประกอบกันระหว่างเหล็กคอนกรีตนะครับ ก็ ขอไปผมมีปัญหา โอเคนะครับ ก็ โอเคครับ ก็เนี่ยครับ composite design นะครับ ก็เป็นตัวหนึ่งคือเหมือนกับในภาคอุตสาหกรรมบอก คือต้องการเช่นยกตัวอย่างนะครับ อย่างเอา คอนกรีตนะมาเราต้องการวางคานเหล็กนะเป็นสะพานอย่างเงี้ยนะครับ มีคานเหล็กปุ๊บแล้วต้องการเทคอนกรีตข้างบน นี่พอคอนกรีตเทข้างบนปุ๊บ ต้องมาทำ formwork มันก็ไม่สะดวกนะครับ ก็เลยอาจจะมองว่าทำ corrugate ไหม นะครับ แล้วก็เทคอนกรีตไปเลย เอา corrugate ก็ฝัง ไปเลยเป็นส่วนหนึ่งของโครงสร้างไปเลย แล้วก็มองจับคอนกรีตกับตัวคานเหล็กให้เป็นหนึ่งเดียวกันนะครับจะทำให้การออกแบบเนี่ยมันประหยัดนะ efficient ขึ้นนะครับ แล้วมันก็ได้ความรวดเร็วการก่อสร้างด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันก็เลยเป็นประเด็นขึ้นมาว่า มันประเด็นที่อยากให้เป็นอย่างนั้นนะครับ การตัวงานวิจัยหรืองานศึกษาวิชาการก็พยายามศึกษาตามมานะครับ หรือพยายามรีบรีบทำอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้คือด้าน industry นะเกิดแรงผลักดันขึ้นมาอยากไปเป็นอย่างนั้นนะครับ อันที่สองคือพวก ก็ไล่ไปเลยนะครับ ก็เป็น shear connector อะไรเงี้ยนะครับ มันก็มีเรื่องเกี่ยวกับ ความสามารถในการรับ interaction ระหว่างคอนกรีตกับเหล็ก โดยใช้ผ่าน shear connector ได้ มันก็เลยทำให้การ composite เนี่ยทำได้ดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ ทำให้งานวิจัยก็ต้องตามมาเหมือนกันนะครับ ไอตัว strength bolt เนี่ยกำลังของเหล็กก็ดีขึ้นนะครับ การเชื่อมนะต่างๆนะครับ วิธีการเชื่อมหรือเทคนิคการเชื่อม หรือข้อจำกัดของการเชื่อมอะไรเงี้ยครับ ก็มีผล ในการที่จะศึกษานะครับ หรือเหล็กก็เริ่มมีเกรดต่างๆนะครับ ที่จริงเหล็กเกรดต่างๆเนี่ยก็มีผลต่อ กำลังนะครับ ไม่ใช่ว่าเหล็กพอเปลี่ยน FY ก็เปลี่ยนได้อะไรได้ตรงๆเลยก็ไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ เช่นสมมตินะในอนาคตสมมติเรามีเหล็กเกรดแบบ 10,000เงี้ยสมมตินะครับมาใช้ได้เงี้ยอยู่ๆเราจะบอกใช้สมการเดิม แล้วก็เปลี่ยนแค่ fy ในสมการก็จบแล้วเนี่ยไม่ใช่นะครับนะเพราะว่าในการพัฒนาโค้ดเนี่ยเขาจะมีตัวนึงที่เรียกว่า applicable range นะครับก็คือว่าการศึกษาเนี่ยเขาจะจำกัด ว่า มาตรสมการเนี่ยใช้ได้กับเหล็กเกรดประมาณไหนบ้างนะครับเพราะถ้าเกินนี้คือไม่มีการศึกษา แล้วก็การใช้นี่ก็ถือว่า มีโอกาสมีปัญหาได้นะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องระวังเรื่อง ขอบเขตของมาตรฐานที่ครอบคลุมถึงด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นไอ้การศึกษาเนี่ยหรือการพัฒนามาตรฐานเนี่ยก็คือเพื่อครอบคลุมมากขึ้นนั่นเอง นะถึงการใช้งานในปัจจุบันด้วยนะครับ ก็นะครับประมาณนี้ด้าน Academy นะครับด้านวิชาการก็แน่นอน ก็มีการพัฒนาหรือความรู้นะครับเกี่ยวกับทั้ง plastic design อันนี้ก็ความรู้ก็มีสักพักแล้วแหละแต่ว่าก็เริ่มเอามาใช้ที่มันชัดเจนขึ้นนะโดยเฉพาะเนี่ยมาตรฐานตัวใหม่ใน stability นี่ตัวหลักเลยนะครับต้องบอกเนี้ยที่จริงเรามีความรู้ตั้งนานแล้วแหละนะครับแต่ว่าการเอามาใช้ได้เนี่ย มันต้องให้วิศวกรทุกคนมีความรู้ด้วยซึ่ง ก็จะบอกว่าไม่ง่ายนะครับไม่ง่ายที่จะให้วิศวกรทุกคนมีความรู้ได้ 100%นะครับแต่ว่าเนื่องจากหลังๆเนี่ยเริ่มมีประเด็นเรื่องคอมพิวเตอร์นะครับหรือการใช้งานแล้วก็ความรู้ก็เริ่มแบบพัฒนา หลายคนก็เริ่มรู้มากขึ้นเรื่อยๆนะครับความรู้ก็พัฒนากันก็เลยสามารถเอามาใช้ได้ตอนนี้นะครับก็เดี๋ยวจะว่าอีกทีนะครับว่าตอนนี้วิศวกรเนี่ยต้องการทั้งความรู้ที่สูงขึ้นมากๆเลยนะครับในการที่จะออกแบบหรือทำงานได้ดีขึ้นนะครับ โอเคแล้วก็เรื่อง การออก การ direct design อันนี้ผมขอไม่ลงรายละเอียดแล้วกันนะครับก็เป็นตัวหลักในมาตรฐานตัวใหม่เหมือนกัน Plate girder ponding ก็คือการออกแบบเรื่องระบบ น้ำไหลอะไรเงี้ยนะครับว่าเดี๋ยวว่ากันแล้วกันนะครับ fatigue และ fracture นะครับก็มีหลายประเด็นนะครับเรื่อง reliability ด้วยอะไรนะครับด้านวิชาการก็เยอะแยะเลยนะครับ โอเคทีนี้มามองด้านนี้ดีกว่านะครับด้านนี้ก็คือว่าอ้าวแล้วมันต่างกันยังไงนะครับมันจะมีตัวหนึ่งเมื่อกี้เราพูด ASD เนาะ ทีนี้ LRC เนี่ยก็เข้ามา1986นะครับเป็นตัวแรก คือ concept สองตัวนี้ต่างกัน พอสมควรเลยนะครับต้องบอกงี้มันเปลี่ยนปรัชญาเลยนะครับก็คือ ASD เนี่ยย่อมาจาก Allowable Stress Design นะครับ ก็คือหลักการก็คือเราดูกำลังที่จุด หนึ่งแล้วกันเป็นจุด elastic แล้วกันนะครับคือเราจะไม่มองที่จุดกำลังประลัยนะ ASD เนี่ยตอนแรกสุดนะครับเอาประเด็นแรกสุดนะครับอันนี้สมัยก่อนนะไม่ใช่ปัจจุบันนะครับ สมัยแรกๆเลยเนี่ย ก็จะมองที่จุดเช่นจุด elastic เช่นถ้าเกิดเป็นเหล็กก็อยู่ที่จุดยิวประมาณนี้นะครับนะ แล้วก็พอได้กำลังปุ๊บหาร factor safety ซะนะเพราะฉะนั้นโค้ดก็มีหน้าที่บอกว่า factor safety ของกรณีต่างๆเนี่ยเป็นเท่าไหร่ใช่ไหมก็ไปหารนะครับแล้วก็ในการหาแรงเนี่ยเราก็เอา load บวก ทุกอย่างบวกตรงๆเลยไม่มี factor ใช่ไหมครับนะมี dead load มี live load ต่างๆก็บวกกันก็ห้ามให้มันน้อยกว่าแล้วกันของกำลังที่โครงสร้างวัสดุที่รับได้ ทีนี้ในแง่ของ LRFD เนี่ยมันต่างกันนะครับ ก็คือ LRFD เนี่ยเกิดมาจากนี่ครับความรู้ทางด้านเกี่ยวกับ reliability ครับ reliability analysis นะครับ ก็อาจจะเป็นหนึ่งในวิชาปโทปเอกนะครับของโครงสร้าง คือมันเป็นความเป็นเชิงสถิติผสมกับ material หรือทางด้านโยธานะก็คือว่า ความน่าจะเป็นที่โครงสร้างจะ fail นะครับ คือถ้าเกิดเราเข้าใจประเด็นเรื่องนี้เราก็จะรู้ว่าเออ มันไม่ใช่ตรงๆอย่างนี้นะครับ คือบางที load ความ โอกาสที่จะเกิด load ความเสียหายจาก load ของ dead load กับของ live load ก็ไม่เท่ากัน นะหรือความโอกาสที่จะเกิดก็เรียกอะไรความเปลี่ยนแปลงของ dead load กับของ live load ก็ไม่เท่ากัน เช่น live load นี่มัน vary เยอะถูกไหมครับ เราบอกว่าเราบอก1 1 200กิโลกรัมต่อตารางเมตร แต่ความเป็นจริงมันอาจจะ vary เยอะมากเลยจากเลขนี้ก็ได้ถูกไหมครับ แต่ dead load อาจจะ vary ไม่เยอะมาก นะครับ เพราะว่ามันนิ่งๆของมันอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ เพราะฉะนั้นความเปลี่ยนแปลงหรือ variation ของมันเนี่ยต่างกัน นะครับ แล้วก็เรื่องประเด็นก็คือว่า เราจะบางทีแล้วเราดูที่กำลังที่ elastic เฉยๆ มันอาจจะไม่เพียงพอนะครับ เพราะว่า บางทีบางกรณีอย่างเช่นพวก inelastic buckling เนี่ย มันก็จะมีประเด็น หรือกรณีอื่นๆนะครับ มันก็จะมีอาจจะเป็นถึงขั้น ultimate ก็ได้อะไรเงี้ยนะครับ เพราะฉะนั้นใน concept ก็มันก็คือดูที่ ultimate แล้วก็ไปหาร resistance ไปคูณ resistance factor เอานะครับ ด้านกำลังนะครับ แล้วด้าน load เนี่ยก็ดู load factor นะครับ ว่าเช่น 1.2 dead load 1.6 live load อะไรอย่างเงี้ยครับ ของบ้านเราก็เป็น 1.4 live load 1.7 live load หรือถ้าเกิดเป็นตัวเก่าก็เป็น 1.7 dead บวก 1.2.0 live อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ในแง่ของ gravity เนาะ ก็ตรงนี้จะทำให้มันดีกว่าในแง่ของอะไรครับ ก็คือเรื่อง reliability อันนี้เรื่อง factor load เนาะอันนี้ผม ที่บอกนะ ASD เนี่ยบวกตรงๆนะ อย่างเช่นนี่นะ dead load บวก live load ตัว LRFD เนี่ย 1.2 นะ 1.6 นะครับ ของไทยก็ปรับนิดนึงนะครับ อันนี้ของตามต่างประเทศนะครับ ของไทยก็ปรับตามกฎหมายมาตรฐานของไทยนะครับ ทีนี้ข้อมันดีคืออะไรครับตามนี้ครับ ก็คือหลักการของ LRFD คือว่า มันจะทำให้เขาเรียกว่า ความ index ของ reliability เนี่ยมันดีขึ้นนะคือจินตนาการอย่างนี้ครับว่าทุกอย่างมันมีความไม่แน่นอนทั้งนั้น ไม่ว่าจะเป็นด้าน load หรือด้านกำลังนะครับ load ก็คือ Q แล้วกันกำลังคือ R นะครับกำลังเนี่ยของวัสดุหรือของโครงสร้างเองเนี่ย ต่อให้เราบอกว่าเราดีไซน์ประมาณเอ้ยกำลังมันเท่านี้ ตามมาตรฐานหรือตามสมการ แต่ในความเป็นจริงมันก็มี variation ครับ เป็นลักษณะเป็น normal distribution มันมีโอกาสที่จะเกิดประมาณนี้เยอะอยู่อะตรงกลางๆตรง mean value ใช่ไหมครับ แต่มีโอกาสที่จะมากกว่าหรือน้อยกว่าก็ได้ถูกไหมครับ ในความเป็นจริงแล้ว เรื่อง load ก็เหมือนกันครับ ต่อให้เราพยายามดีไซน์เป็นตัวนี้ เป็นตัว mean ตัวนี้ นะว่า load เนี่ยเท่านี้ไม่เกินนี้หรอกนะ แต่ในความจริงมันอาจจะมีทั้งน้อยกว่าหรือมากกว่าก็ได้นะ มีโอกาสนะความน่าจะเป็น ทีนี้ประเด็นคือตรงนี้ครับ ตรงที่มันแรงเงา ซ้อนทับกันนิดนึงนะครับ ว่า มันก็มีโอกาสที่ต่อให้เราดีไซน์ห่างกันขนาดนี้นะครับว่า load เท่านี้ กำลังเท่านี้โอ้ห่างกันตั้งเยอะนะแต่ว่ามีความน่าจะเป็นที่ load ก็ยังจะมีค่ามากกว่ากำลังได้เหมือนกัน พอเข้าใจไหมมันจะมีตัวที่มันซ้อนทับกันตรงนี้นะครับ ตรงนี้เขาเรียกว่าความน่าจะเป็นของการพังทลายของความเสียหายของโครงสร้างอยู่ดีนะครับ นะซึ่งตัวนี้เนี่ยแน่นอนเราต้องการลดมัน ลดดีที่ดีที่สุดก็คือให้มันห่างกันใช่ไหมครับ Q กับ R ห่างกันได้เยอะเลย แต่ว่าแน่นอนห่างเยอะก็เปลืองครับแพง นะมันก็ต้องหาจุดที่มันเหมาะสมด้วยนะครับ ก็มองเชิงสถิตินะครับ ก็ดูเขาเรียกมีเทคนิคเรียกว่า reliability index นะครับ ก็ reliability index เนี่ย ก็คือ เดี๋ยวผม อธิบายตรงนี้นิดนึงนะครับ ก็ คือเขาบอก reliability index เนี่ยผมพูดประมาณนี้แล้วนะครับ ถ้าเกิดอยู่ที่ประมาณ4 3ถึง4อ่ะสมมติถ้าเกิดเอาเลข4แล้วกันนะครับ เป็นเลขง่ายๆนิดนึงเวลาจำนะครับ ก็คือว่า ถ้าเกิด reliability index อยู่ที่4เนี่ย หมายความว่า หรือ4เท่าของไอตัว variation นะครับนะถ้าเกิดเราเข้าใจสถิตินะ ให้มันห่างกันเนี่ยเป็น4เท่าของ deviation เนี่ย มันจะทำให้ความน่าจะเป็นของการพังทลายของโครงสร้างนะครับ มันอยู่ที่1ในหมื่น หมายความว่าไงครับ หมายความว่าก็มีโอกาสพังอยู่ดีนะ ต่อให้เราห่างกันเยอะมากนะครับ ก็ยังมีโอกาสที่โครงสร้างจะพังได้อยู่เหมือนกัน แต่มันโอกาสคือ1ในหมื่น นะ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ นะครับ ก็ทีนี้แน่นอน เดี๋ยวผมขอพูดตรงนี้แล้วกันนะครับนิดนึง เวลาเปรียบเทียบนะครับเขาจะเปรียบเทียบ ASC กับ RFC ด้วยตัว ที่เรียกว่าเป็น reliability index นะ ก็ สมมุติแกน x เนี่ยก็คือเป็นตัว ratio ของ dead live load ต่อ dead load นะครับ